สวัสดีครับ ผมกลินปัญญาวิริยสกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อกลินนะครับ อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ม หก พะเยาพิทยาคมครับผม ผมเป็นคนติดๆชิวๆครับ ตลกขำๆบ้างนะครับ ตอนนั้นสลันได้แชมป์เดอะแรปเปอร์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมากครับ ทุกอย่างที่ผมเคยเจอมาในชีวิต มันทำให้ผมเป็นผมในวันนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกกลัวสักหนึ่งอย่างก็คงจะเป็นความผิดพลาดครับ ชอบโดมินิกไฟโจจิคานเยเวสเทเลอร์เดอะครีเอเตอร์นะครับสลันครับผมแก๊กเลต เคซิกวายแล้วก็พีซิกครับ All About Lily Chou Chou ครับ เป็นหนังแนว Coming of Age รองลงมาก็จะเป็น Fight Club ครับ ผมอยากเป็นศิลปินนะ ผมอยากทำเพลง อยากมีทัวร์ไปเล่นคอนเสิร์ต คาดหวังประสบการณ์ทักษะนะครับแต่จะบอกว่ามึงเก่งมากเว้ยที่มึงไปถึงตรงนั้นได้ ผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วก็ยังมีอะไรที่มึงต้องเจออีกเยอะมากเหมือนกัน มึงต้องขอบคุณกูในวันนี้ที่ทำให้มึงมึงในวันนั้น แล้วก็ขอบคุณมึงในวันนั้นที่ทำให้มีกูในวันนี้เหมือนกันเพื่อน แค่นี้แหละ
ถ้าหากมีตังแบงค์พันในมือสักล้านใบ หากจะเอาไปอัพสักคนไม่สักสองก็สามสี่